สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เด้อ ตอนนี้น้องอู่อยู่กับออโต้เนาะ อยู่กับออโต้สองคนอยู่เฮือนเนาะ เนื่องจากว่าโต่ยโย่ยก็บ่อยู่ โต่ยโย่ยก็ไปงานขาวดำเนาะ พ่อกับแม่ก็ไปแต่เช้าพู้นเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นแล้วอู่กับออโต้ก็เลยอยู่เฮือนสองคน แต่ว่ายังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอีหยังเลย เอาออโต้นอนก่อน ออโต้ก็เอานอน อู่ก็บ่นอนทุกคน ต้องได้อยู่นำแม่แบบนี้ เอามาอุ้มแบบนี้ทุกคน เอามาเจี้ยแบบนี้ จักหน่อยก็จั่งค่อยสิหลับไปนี่ ต้องเอามาอุ้มมาเจี้ยแบบนี้ก่อนถึงจะหลับเนาะ เดี๋ยวน้องอู่สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในสวนทางหลังบ้านทุกคน บรรยากาศงามงาม เดี๋ยวน้องอู่สิอันนั้นก่อน เดี๋ยวให้ออโต้นอนก่อน แล้วอู่จั่งค่อยสิไปเฮ็ดเชื่อมมันทุกคน น้องอู่ได้มันต้นมาแล้วทุกคนเนาะ ได้มันต้นมาสิเอามาเฮ็ดเชื่อมมันไว้ท่าแม่จันทุกคน อุ้ย ไป ไป ไปบ่ ไปบ่ ไปนำอีแม่บ่ <laughs> เอาออโต้ไปก่อน สบายดีไหมออโต้ สบายดี ชื่อออโต้เด้อ แม่นบ่ แม่นบ่ <laughs> ออโต้เริ่มแล้วทุกคน เริ่มฮู้ความละ เริ่มใหญ่ขึ้นหน่อยนึงละ <laughs> ไป บัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปสวนหลังบ้าน ไปเบิ่งสวนกันก่อนทุกคน นี่ทุกคน สวนหลังบ้านกำลังงามทุกคนเลย เบิ่งไหม สวนกำลังงาม เอาแท้ว่า ผักบุ้งก็กำลังขึ้นทุกคน ลกไปมื้อนั้นก็ปลูกใหม่อีกแล้วทุกคน นี่ นี่ อันนี้ดอกตะเวนน้องอู่ แก่นตะเวนน้องอู่ ถ้าเบิ่งดอกสิมีดอกออกอีกบ่ กล้าได้ทำนี้ทุกคน <laughs> เริ่มอยากนอนแล้วออโต้ นี่ นี่ผักอันนี้ป่งออกอีกแล้วทุกคน ผักกาดกะพวกเฮาบ่ได้ใส่ยาใส่อันใดทุกคน ใส่แต่ฝุ่น มันก็สิบ่งามแด่ เฮาก็เอาไว้กินแด่เนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดไว้กินแด่ เหลือก็ขาย นี่สลัดก็เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวก็สิได้กินพันปลาแล้วทุกคน แต่ว่าผักอันนี้บ่ออกทุกคน เขาเอิ้นผักหอมลาบนี่บ่ออก หอมลาบบ่ออก ผักสลัด ผักกาดตีนหมีปีนี้บ่งาม ผักกาดตีนหมีปีนี้ ขี้ร้ายปีนี้นะ อันนี้ก็เป็นโตถังน้ำกับอันตูบเนาะทุกคนเนาะ ผักอันนี้งามงาม ผักแพวนี่ เมื่อวานอู่ก็เอาไปเฮ็ดลาบหมูอยู่ ผักแพวงามแท้งามว่า โอ้ หมากแตง หมากแตงออกดอกแท้ออกดอกว่าทุกคน เดี๋ยวสิเฮ็ดอันน้ำหมักมาซีดมันก่อน น้องอู่เบิ่งในเน็ตอยู่ เขาเจ้าว่าแบบหมากแตงออกหมากอันใดแล้ว อู้ หลายแท้หลายว่าหมากแตงนะ อู้ เต็มเลยทุกคน อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งได้กินแท้ๆ ได้กินแท้ๆ พู้น แม่นหมดเลยเด้อนี่เด้อ พู้นน่ะ ໝາກແຕງໝົດເລີຍ ມີສີ່ອັນ ແຕ່ກໍຊິໄດ້ຂາຍແລ້ວນີ້ ໝາກແຕງກໍໄດ້ ກິນບໍ່ລ້ອນກໍຂາຍ ເອົາໄປໃຫ້ສາວປີກິນແດ່ ສາວຄູນກິນແດ່ ໃຫ້ມີນາຕົ້ນຕານກິນແດ່ ເພາະວ່າມີນາຕົ້ນຕານກໍມານັ້ນນຳ. ເບິ່ງໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວກັບໝາກແຕງ. ສວນ ອັນນີ້ເບິ່ງບ່ອນໂຕໂຍ້ຍຊິເຮັດຂອງໃສ່ໄກ່ໄວ້ລ້ຽງປາທຸກຄົນ. <laughs> ອັນນີ້ຜັກສະຫຼັດ ນີ້ ອັນນີ້ຜັກກາດຊອມຫວ່ານໃໝ່ທຸກຄົນ ຜັກກາດຊອມນີ້ຫວ່ານໃໝ່ນີ້. ອັນນີ້ໝ່ອງໂຕ້ຍຊິຂຸດ ເລີ່ມຂຸດໄດ້ສ່ຳນີ້ແລ້ວມື້ຄືນນີ້ ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນມາຂຸດຜູ້ດຽວເພິ່ນ ເລີ່ມຂຸດໄດ້ສ່ຳນີ້. ຂຸດໄດ້ສ່ຳນີ້ ຄ່ອຍໆເຮັດໄປ. ໂຕໂຍ້ຍກະມາຢູ່ນີ້ກະເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວທຸກຄົນ. ຄັນບໍ່ມີໂຕໂຍ້ຍມາກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດສວນຫຼັງບ້ານນີ້. ໂຕໂຍ້ຍກະມາຊ່ວຍເຮັດຊ່ວຍຂຸດ. ອັນນີ້ກະແມ່ນແຕ່ໂຕໂຍ້ຍແຫຼະທຸກຄົນ ຂຸດໜານຜັກໜານເຜິກອັນໃດໃຫ້ແມ່ ຫົດນ້ຳຜັກຕອນເຊົ້າອັນໃດໃຫ້ແມ່ກະແມ່ນແຕ່ໂຕ້ຍ ຕື່ນມາແລ້ວກະມາຫົດ. ຜັກສະຫຼັດກະກຽມອອກອີກລະ. ນ້ອງອູ້ກໍຍັງແບບມາຫຼົກຫຍ້າເສຍຫຍ້າອັນໃດຊ່ວຍແມ່ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງແບບມາຫົດນ້ຳຜັກອັນໃດ ນ້ອງອູ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຫົດ ແມ່ຈັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດເທື່ອ. ຫາກໍເກີດລູກເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫາກໍໄດ້ 2 ເດືອນປາຍ ແມ່ຈັນເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດຫຍັງ. ງາມໆເດ້ທຸກຄົນ. ຕອນສວຍອີ່ຫຍັງນ້ອງອູ້ກໍມັກຍ່າງເຂົ້າມາເບິ່ງສວນເດ້ ມາຍົກມາແຍກເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້. ງາມຂະໜາດ. ຊິມາເຮັດເຊື່ອມມັນທຸກຄົນ ເຮັດເຊື່ອມມັນກິນ. ແມ່ຈັນວ່າແມ່ຈັນຢາກກິນແດ່ວ່າຊັ້ນ ນ້ອງອູ້ໄປໄດ້ມັນມາເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນມັນຕົ້ນນະທຸກຄົນ ບ້ານນ້ອງອູ້ຈະເອີ້ນມັນຕົ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າພາສາໄທເພິ່ນເອີ້ນມັນຫຍັງວະ ມັນຕົ້ນແດງເນາະ ບ້ານນ້ອງອູ້ເອີ້ນມັນຕົ້ນແດງ ແຕ່ວ່າພາສາໄທເພິ່ນເອີ້ນມັນ 5 ນາທີບໍ ເອີ້ນມັນ 5 ນາທີເນາະ. ຊິເອີ້ນມັນ 5 ນາທີ ຊິມາປອກກ່ອນ ປອກແລ້ວເຮົາກໍຈັ່ງຄ່ອຍຊິແບບວ່າເອົາໄປລ້າງນ້ຳ ເອົາໃນ ເອົາເດີມັນອອກ. ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້. ກິນນົມຫວາ? ແມ່ເອົານົມໃຫ້ກິນ.
กินนม แพงแพง
ทุติยัมปิ
อยากกินนมเนาะออโต้เนาะอยากกินนมมาอยากนอน แพงอ่ะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อย่ามาเฮ็ดเสียงดังอยู่นี่ออโต้ได้ยินออโต้บ่อยากนอน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สิไปละ
แม่นแล้ว
โอเค
อูคำเอาเงินทุนมาแน่200,000
บ่มี ตัวก็สิไปละเมื่อกี้กลับมาแล้วสิไปอีกละ ส่วนสิเฮ็ดอันเฮ็ดนี้แล้วส่วนสิเอาลูกแด้ แนวนี้แหละแต่ละมื้อชีวิตแม่ลูกอ่อน ชีวิตแม่ลูกอ่อน ชีวิตแม่ลูกอ่อน
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ชีวิตแม่ลูกอ่อน โอ๊ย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 
อูคำนางคำสารคำนางคำน้ำค้างนางคำ
บ่ให้แม่บ่ให้แม่ ให้เฮ็ดบ่ ตาก็อยากรับกินก็อยากกินออโต้นะ
เอาลูกเด้ออยู่งานเด้อคนเดียวเด้อ กันที่ไปส่งสการก่อน มาเอาเสียขอคำมาใส่ได้ไหม
มีเสื้อฟางอะไร
ไปงานได้เลยเอาเสียขอคำมาใส่ได้ปะ
คอยว่าซี่อัน ใส่คอเขาจะเอาหญ้าฝรั่งมาทับเขาจะเอามือแรงใส่
บอกแล้วเอาเสื้อฟางมาคือละ หมวกนี่ก็เหม็นเหม็นเลย
ເຮັດອັນນີ້ແລ້ວແບບນີ້ນອນຫຼັບລຶກແລ້ວນ້ອງອູ້ຍັງຄ່ອຍຊິເອົາໄປວາງ. ຄັນເຮັດອັນນີ້ເອົາໄປວາງ ອັນແນວໃດກໍບໍ່ຫຼັບ. ແນວໃດກໍບໍ່ຫຼັບ ກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ວິທີນີ້ ກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ວິທີນີ້ເນາະໂຕ. ເຮັດມັນເຊື່ອມກິນ. ແມ່ຈັນກໍແມ່ຈັນຢາກກິນ ພໍດີໄປໄດ້ມັນມານຳລູກໃພ້ປ້າດາວ ກໍເລີຍວ່າຊິເຮັດ. ດຽວມື້ແລງນ້ອງອູ້ຊິໄປເລາະຂຸດເບິ່ງມັນຢູ່ໃນອັນຫຼັງອັນສວນກ່ອນວ່າຊິມີບໍ່. ອັນນີ້ກໍໃກ້ຊິຫຼັບແຮງລະ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ຈັກໜ້ອຍເດືອນໃຫຍ່ຈັກໜ້ອຍນີ້ ອັນແບບຄໍແຂງກວ່ານີ້ ແລ້ວກະແບບວ່າອຸ້ມອັນເດີຕັ້ງໄດ້ 3-4 ເດືອນລະ ຄືຊິໄດ້ເຈ້ໃສ່ຫຼັງນະທຸກຄົນ ເຮັດວຽກ. ອັນນີ້ຍັງເຈ້ໃສ່ຫຼັງບໍ່ໄດ້ ຍັງໄດ້ເຈ້ໃສ່ໜ້າແບບນີ້ຢູ່. ຄັນບໍ່ອຸ້ມບໍ່ເຈ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດອັນເດີແທ້ໆເດ້. ຄັນບໍ່ຊັ້ນກໍບໍ່ນອນເດ້. ເຮັດອັນນີ້ນອນກ່ອນແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍເອົາໄປວາງ. ຄັນແບບວ່າເອົາໄປວາງເລີຍນີ້ ໂອ້ ນອນຍາກ ລຶ້ງລະເດ້. ຕິດແມ່ ຢາກອຸ້ມແຕ່ແມ່ດຽວນີ້. ຕິດກົ້ນຕ່ອຍໆຢູ່. ຢາກນອນແຮງລະ ເບິ່ງຕາ. ປອກອັນນີ້ນອນລິບໆດີໆກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍຊິເອົາໄປວາງທຸກຄົນ. ມັນນີ້ຢາກແກ່ໜ້ອຍໜຶ່ງລະມັນນີ້.
นี่ทุกคน มันเฮาไปเอามาก็ได้ประมาณนี้ น้องอู่ก็มาตัดได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มันก็บ่อ่อนปานใดทุกคน มันอยากแก่ได้ละ แต่ว่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งทุกคน น้องอู่สิมาเฮ็ดมันเชื่อมแบบน้องอู่เคยเฮ็ดกินเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน น้องอู่ก็สิมาเกี่ยวน้ำตาลเนาะทุกคนเนาะ สิเกี่ยวน้ำตาล สิเฮ็ดให้มันแดงๆ หน่อยหนึ่งทุกคน นี่ เฮ็ดให้มันแดงๆ หน่อยหนึ่ง เฮ็ดให้มันเป็นสีแดงๆ หั้นนะ แล้วค่อยเอามันไปเชื่อม ออโต้เอาหลับละ เอาไปนอนหลับละ ให้มันแดงๆ ก่อนหน่อยนึง แล้วค่อยจะเอาไปเชื่อม เฮ็ดไฟอ่อนๆ เด้อนี่เด้อ โอ้ย ไฟอ่อนๆ เชื่อมแล้วค่อยเอากะทิมาราดเนาะ ค่อยๆ เชื่อม ค่อยๆ เกี่ยวน้ำตาลไป ນີ້ທຸກຄົນ ເລີ່ມສີເຫຼືອງໆໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ໃຫ້ມັນແດງໆໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ. ໃຫ້ມັນເປັນສີແດງໃໝ່ໆກ່ອນ. ນີ້ ເລີ່ມເປັນສີແດງແລ້ວເນາະ. ເອົາສ່ຳນີ້ລະພໍແລ້ວເນາະ. ຖອກນ້ຳລົງໄປກ່ອນ. ປະມານນີ້ ສີສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ແຂງເລີຍ. ແຂງກິກເລີຍ ຖືກນ້ຳນະ. ເອົາສີສ່ຳນີ້ອະທຸກຄົນ ພໍດີງາມລະ. ບາດນີ້ລະກະຊິເອົາອັນນີ້ລົງໄປທຸກຄົນ. ເອົາມັນລົງໄປທີ່ເຮົານະ ຕົ້ມໄປນີ້ ຕົ້ມເຊື່ອມເຂົ້າໄປ. ນ້ອງອູຊິເອົາເກືອ ປານນັ້ນເອົາເກືອໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດີທຸກຄົນເດີ. ເອົາເກືອໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນອນແລ້ວທຸກຄົນ ອອໂຕ້ນະ <laughs> ເຮົານອນຫຼັບລະບັດນີ້. ນອນຫຼັບปิ้ງແລ້ວ. ໃສ່ນ້ຳອີກຈັກໜ່ອຍກ່ອນ ຕົ້ມອີກຈັກໜ່ອຍ. ໜ້າຕາອອກມາໃຊ້ໄດ້ຢູ່ເດ້. ນີ້ຕ້ອງເອົາກະທິມາລາດກ່ອນນີ້. ຍັງບໍ່ຫວານທຸກຄົນ ມັນຮູ້ສຶກຈືດໆ. ນ້ອງອູຊິໃສ່ອັນນ້ຳຕານອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໃສ່ນ້ຳຕານອີກນິດໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນຫວານຈັກໜ້ອຍ. ຕົ້ມອີກຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ໃຫ້ມັນເປື່ອຍອີກຈັກໜ້ອຍຈັ່ງແຊບ.
น้องอู่เปลี่ยนมาใส่เตาอันนี้นะทุกคน พอดีแก๊สหมดทุกคน ได้ไปซื้อแก๊สใหม่แล้วนี่ เฮือนน้องอู่ก็มีแก๊สใช้อยู่ทุกคน แต่ก่อนนั้นบ่ได้ใช้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นมีใช้แล้ว นี่ทุกคน มันอยากแก่ได้หน่อยนึงละ เดี๋ยวมื้อหน้าน้องอู่ไปเอามันอ่อนๆ มา พอดีแซ่บนี่นะ บ่ได้กินแบบโดนโดนแฮงละ กินมัน ราดกะทิหน่อยนึงก่อน น่ากินสุดๆ เลย น้องอู่สิราดกะทิหน่อยนึง นี่ พอส่ำนี้ ใส่กะทิหน่อยเดียว นี่ทุกคน ลองซีมเบิ่งก่อน มันอยากแก่หน่อยนึงล่ะ มันนี่ ครับ มันดีเลยแหละ ครับ ผุดีขนาด เมื่อคืนนี้น้องอู่เอาคลิปที่น้องอู่กินลาบหมูกับโต่ยโย่ยลงเนาะ แล้วก็มีอันกินข้าวก่ำหั้นนะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า แบบข้าวก่ำนี่ผิดเดือนเด้อ ผิดกรรมเด้อ ซี้ น้องอู่แบบบ่ปวดตนปวดโต ผิดกรรมบ่ กินอันนี้ซี้นะ เพิ่นก็ว่าก็แล้วแต่ว่าแบบ ก็แล้วแต่ว่าทางฝั่งลาวแบบกินแล้วผิดกรรมบ่ แต่ว่าทางฝั่งไทยหั้นกินแล้วผิดกรรมเนาะ เว้าเรื่องผิดกรรมเนาะทุกคนเนาะ น้องอู่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าอันนั้น แต่ว่าที่น้องอู่ไปอ่านมา หรือว่าเรื่องผิดกรรมอันเดี๋ยวนี้ อันนี้เฮาก็ไปอ่านมาแบบว่าหมอเพิ่นเว้ามาหั้นนะ คืออาการผิดกรรมอันนี้หั้น ส่วนหลายแล้วแม่นเกิดจากร่างกายหั้นอ่อนแอเด้อทุกคนเด้อ หนึ่งก็คือขาดสารอาหาร สองก็คือแบบว่าเฮาบ่ได้พักผ่อนเพียงพออันเดียวซี้นะ แล้วเวลาเฮาไปกระทบกลิ่นอันเดียวที่มันแฮงๆ อันเดียวที่มันอันเดียวนะ แล้วมันจะเฮ็ดให้แบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ มันสิเฮ็ดให้แบบว่าร่างกายเฮารับบ่ไหวซี้หั้นนะ มันเฮ็ดให้แบบว่าหน้ามืด เป็นลม วิงเวียน ปวดฮาก อันเดออันเดอซี้หั้นนะ แต่ว่าอู้หั้นละแม่น ตอนอยู่กำตั้งแต่เกิดลูกออกมากะ ถามว่าได้คลำของกินบ่ กะคลำแต่แบบพวกของเผ็ดของดอง อันเดอหั้นบ่ได้กิน พวกนั้นหั้นนะ พวกเผ็ดก็บ่ได้กิน จะกินแบบจืดๆ แล้วก็จะกินแบบเป็นพวกน้ำแกง เป็นพวกแกง เป็นพวกอันเดอสดฮ้อนๆ อันเดอซี้หั้นนะ แล้วอู้ก็สิแบบว่าอู้หั้นก็โชคดีแด่ที่แบบว่า แม่หั้นนะ แม่จันหั้นนะ กับย่าหั้นนะ ย่าสุกหั้นนะ ก็คือแบบเบิ่งแยงอย่างดีนะ โต่ยโย่ยก็ช่วยหลายเลยนะทุกคน แบบว่าหนึ่งก็คือ แม่จันหั้นก็บ่ได้ให้อู้คลำของอยู่ของกินหลาย เพราะว่าฮู้ว่าเวลาเฮาเกิดลูกมาแล้ว ร่างกายเฮาต้องการสารอาหารหั้นนะ เพราะว่าส่วนหลายคนที่อยู่ในหมู่บ้านน้องอู้หั้นนะ เวลาเกิดลูกออกมาแล้ว แบบส่วนหลายเพิ่นจะคลำของกินหลายหั้นนะ หมากไม้ก็บ่ให้กิน นมก็บ่ให้กิน ให้กินแต่ข้าวกับแบบต้มปลา ต้มปลาใส่เกลือ อันนี้อันเดอซี้หั้นนะ แต่ว่าต่างจากแม่อู้เนาะ แม่อู้จะแบบว่า ทุกคนเห็นเมนูที่น้องอู้กินในกำหั้นบ่นะ แม่จันจะเฮ็ดแบบนั้นให้กิน แล้วก็น้องอู้ก็จะได้กินหมากไม้ แล้วก็กินนมได้ทุกคน น้องอู้ก็จะกินนม กินอันเดอใส่ได้เนาะ แล้วก็อยู่นำย่าตอนเกิดลูกออกมา ตอนเกิดลูกออกมาอยู่เวียงจันทน์ ย่าสุกก็ต้มไก่ให้กิน ต้มไก่ให้กิน แกงหัวปลี เฮ็ดผัดขิง เฮ็ดอันเดอให้กินซี้หั้นนะ แล้วก็กินหมากไม้ กินนม กินหมากไม้ กินนม กินอันเดอ กินทุกอย่างหั้นนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้กินของพวกแสลงหั้นนะทุกคน เขาเอิ้นว่าของพวกแสลงแบบเป็นพวกของหมักของดองนี่ก็คือบ่ได้กินเนาะทุกคนเนาะ มาฮอดทุกมื้อนี้น้องอู้ก็ยังบ่ได้กินปลาแดกกินอันเดอเทื่อเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าข้าวปอกข้าวเปียกเฝออันเดอหั้นอู้ก็กิน กินเด้อทุกคนเด้อ อู้กิน แต่ว่าทุกคนที่มาเห็นน้องอู้ หรือว่าคนที่คอมเมนต์ว่า แบบน้องอู้เกิดลูกแล้วหน้าตาน้องอู้สดใสขึ้น จากที่แบบบ่ทันคลอดลูก แล้วก็หลายๆ คนที่อยู่ในหมู่บ้านที่มาเห็นน้องอู้ เขาก็ว่า แบบน้องอู้แข็งแฮงไว อันเดออันเดอซี้หั้นนะ จากแบบคนที่คลอดลูกนำกันก่อนน้องอู้แบบนั้น เพิ่นก็ยังแบบ ซุมื้อนี้ก็ยังแบบว่า บางเทื่อก็ยังแบบว่าผอมจ่อยอันเดอซี้หั้นนะ หนึ่งก็คือมาจากการอดอาหารเลยทุกคน คลำอาหารหลายก็บ่เชื่อว่าสิดีได้ทุกคน เฮาก็เบิ่งว่าอันใดที่กินได้กินบ่ได้ เฮาก็บ่แม่นว่าเฮาสิกินมั่วซั่วไปหมดเลยได๋ อู้เห็นอู้กินแบบนี้ อู้ก็บ่ว่าอู้สิกินมั่วซั่วไปหมด อันใดที่เฮากินได้เฮาก็กิน หลายๆ คนว่าให้น้องอู้หั้นกินข้าวที่มีสารอาหารแด่ บ่แม่นกินแต่ผักกับปลา อู้ก็กินทุกอันหั้นแหละทุกคนเอ้ย บางอันก็บ่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นมเนมขนมอันเดอ อู้ก็กินหั้นแหละ บ่ซั้นสิมีแฮง แล้วก็สิเอาลูกได้ เบิ่งอู้เอาลูกดู บางเทื่อแม่จันพ่อจ้อยอันเดอบ่อยู่ อู้ได้เอาเองหมดมื้อได้ทุกคน แล้วก็แต่งอยู่แต่งกิน เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานเนี่ยก็แม่นแต่อู้หมด อู้ก็พยายามรักษาตัวเอง แล้วก็ซื้อวิตามินอันเดอมากิน เพราะเขาเอิ้นว่าจั่งใดว่า ที่ปวด อู้คิดว่าปวด เวลาเกิดออกมาแล้วปวดเนื้อปวดโตตามตนโตว่าอยู่ไฟบ่ได้ อู้ว่าบ่แม่น มันมาจากที่แบบว่าหลายๆ คนว่า อู้ว่ามาจากที่แบบว่าฮ่างกายเฮาขาดแคลเซียม อู้ว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาให้นมลูก ลูกดูดสารอาหารจากเฮาไปอะนะ คันเฮากินอาหารบ่เพียงพอไปเท่าใด มันแฮ่งลด ลด ลด ลดลงไปหลายเท่าหั้น ฉะนั้นแล้วเฮาต้องแบบบำรุง หลายๆ คนว่าตอนน้องอู้ถือพาก็กินแต่แกงหน่อกับแกงหน่ออันเดอซี่หั้นนะ บำรุงลูกแด่อันเดอซี่ ทุกคน น้องอู้ก็บ่ฮู้สิบำรุงแนวใด ตอนอันถือพาออโต้ไปเอโก้ไปอีหยัง ลูกก็แข็งแฮงปกติ แถมลูกหั้นแข็งแฮง แข็งแฮงแบบปกติเลย แล้วกะลูกหั้นน้ำหนักกะเกิดมาก็ 3 กิโล ขนาดน้องอู้ตัวน้อยๆ ซี้ ลูกก็ยังแบบว่าเกิดมา 3 กิโล น้องอู้ก็คิดว่าน้องอู้ก็บำรุงแล้วกะ อันใดวะ บำรุงแล้วก็ฮักษาตัวเอง ฮักษาลูกได้ส่ำนี้แหละ <laughs> แต่ว่าลูกมันกินนมอู้ แต่ว่าออโต้นี่กินนมอู้ละ แต่ว่าจะเป็นเด็กบ่อ้วนเด้อทุกคนเด้อ เป็นเด็กบ่อ้วน แต่ว่าเป็นเด็กที่แบบสมบูรณ์ แน่น โตแน่น แล้วกะโตแข็ง แล้วกะน้องอู้ก็รู้สึกว่าลูกในวัยหากะ 2 เดือนจักมื้อ หากะ 2 เดือนกับ 1 มื้อเนาะ ฮู้โอ้ฮู้ลม แล้วกะคอแข็งแล้ว แล้วกะแบบโตก็บ่ได้อ้วน แต่ว่าโตแน่น โตแบบกระปรี้กระเปร่าหั้นนะ ออโต้อะสิเป็นคนแบบนี้หั้นนะ ฉะนั้นอู้ก็คิดว่าส่ำนี้ลูกอู้ก็แข็งแฮงหั้นแหละ แต่ก็เฮาก็เบิ่งติดตามพัฒนาการไปเรื่อยๆ เนาะทุกคนเนาะ เฮาก็คืออู้ว่าหั้นแหละ ก็บ่แม่นว่าเฮาสิกินมั่วซั่วไปหมด บ่แม่นว่าเกิดออกมาปึบ อยากกินตำบักหุ่งก็กิน อยากกินเด้อก็กิน เฮาก็บ่ได้เป็นแนวนั้นเด้ทุกคน เฮาก็ให้มันเวลามัน เฮาก็กินแบบพวกแบบบ่แม่นของหมักของดอง พวกอันเด้อ เวลามันผ่านไปแบบเป็นเดือน 2 เดือนอันเด้อพี่ เฮาจะค่อยกินก็ได้ แต่ว่าอันอู้หั้นก็ยังตำบักหุ่งว่าอู้กินบ่ อู้ก็กิน แต่ว่าเฮาจะตำแบบบ่เผ็ดหั้นนะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลา แต่ว่าส่วนหลายอู้ก็บ่ค่อยได้กิน บางเทื่อก็อยากกินแท้ๆ กะเขาอันโต่ยโย่ยตำ น้องอู้ก็สิกินคำหนึ่งอันนี้ซี้นะ ซีมมาซื่อ แซ่บ มันนี่ก็แซ่บ หอมเนี่ย หอมขนาด เอาเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ ถ้าเจอกันคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย